ตั้งใจรับพรเด้อ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง ฟองน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขออิฏฐผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวอันยินดี สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราบไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มา เต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวะตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถี ภะวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ พากันพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยที่น้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากัน อายุ
ตอนนี้งดถ่ายรูปก่อนนะครับหลวงตาท่านฉันภัตตาหารนะครับ งดเลยครับตอนนี้เนาะ
ครับตอนนี้หลวงตาก็ได้พิจารณาแล้วนะครับ อาหารที่เราได้ มาตักบาตรก็ท่านใดจะรับทานเชิญได้เลยนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ ช่วงนี้ก็ห้ามถ่ายภาพนะครับห้ามถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยนะครับที่มา ทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้นะครับ กำหนดการครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยว หลวงตาจะเดินไปทางบายพาสวัดบุรีนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปที่บายพาสโพนทองนะครับและมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอโพนทองนะครับ ผ่านวัดดินแดงก่อนนะฮะ ครับกำหนดการเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะ ไม่ไปที่บายพาสนะครับเราจะเลียบคลองนะครับเลียบคลองใกล้ๆนี่เองฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ข้ามสะพานไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลียบคลองไปตรง สี่แยกวัดบุรพานะครับแล้วเลี้ยวขวานะครับ ครับ โอเคครับ กำหนดการนะครับหลวงตาจะธุดงค์นะครับผ่านตรง ข้ามคลองตรงเนี้ยละวอนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปตามคลองครับถึงสี่แยกวัดบุรพาเลี้ยวขวานะครับ ไปที่ห้าแยกกุกโพนะครับแล้วตรงไปที่อำเภอทวัดดินแดงเลย นะครับ ครับรบกวนนิดนึงครับตอนนี้ ห้ามถ่ายรูปนะครับห้ามถ่ายรูปถ่ายภาพเด็ดขาดเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับญาติธรรมที่ถ่ายรูปหลวงตานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงตาท่านขอไว้นะครับ อันเป็นมงคลเนาะ หลวงตาเราเคารพบูชานะครับ เราเคารพในข้อวัตรปฏิบัติของท่าน ในปฏิปทาของท่าน สิ่งที่ท่านขอกับญาติกับโยม เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ขอความกรุณานะ เคารพและก็ศรัทธานะครับ งดถ่ายรูปชั่วขณะหนึ่ง ขณะที่ท่านฉันภัตตาหารอยู่ หลังจากท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็อนุโลมนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปท่านได้ตามปกติ จากงดสี่ข้อที่ทางผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ขณะที่ท่านฉันภัตตาหาร ขณะที่ท่านจำวัด ขณะที่ท่านเปลี่ยนทรงจีวร ขณะที่ท่านทำธุระส่วนตัวนะครับ สำหรับญาติธรรมที่รับภัตตาหารนะครับ ที่หลวงตาพระคุณเจ้าท่านเวนคืนนะครับ ก็ขอแบ่งแจกกันเป็นมงคลนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ มีเท่าไหร่ก็แบ่งปันกัน อันเป็นมงคลนะครับ